สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆชมบรรยากาศ ที่แอ่งน้ำนะคะทุกคน สวยไหมคะ ห่านนะคะทุกคนดูค่ะเป็นสายเลย ตรงนี้เขานอนเรียงเขาลอยน้ำเรียงกันเลยค่ะ สวยมากเยอะมาก โอ้สุดยอดเลยอะ บรรยากาศก็ดีนะคะพี่ๆเพื่อนๆที่เดินมาตอนนี้นะคะ เลิกงานก็กลับบ้านเหมือนเช่นเคยนะคะ ดูค่ะ เขาจะเป็นแถวเลยนะคะ มีหงส์มาแจม เกาะกลางนกก็เยอะมากค่ะ ดูค่ะดูน้องเป็ดเข้ามาหา ว่าไงลูก ฮะว่าไง ว่าไงคะโอ้ยวิ่งมาคิดว่าเอาอาหารมาให้เหรอ ฮะ ดูค่ะ แอดไม่ได้ลงจากรถจักรยานนะคะพี่ๆเพื่อนๆดูเป็ดมาหาเขาคิดว่า ดูคอตัวนั้นค่ะเขียวปึ๊ดเลย โอ้น่ารักอ่ะ น่ารักอะไรเงี้ย ว่าไง ว่าไงลูก ไปมีขนมปังอยู่ เดี๋ยวเอาขนมปังให้จอดรถก่อน จอดรถก่อน ไปค่ะ มานี่มานี่มานี่ มานี่ครับครับ ดูค่ะ น้องก็ฝูงหนึ่งนะคะ นะคะ ตรงนั้น บรรยากาศดีมากค่ะพี่ๆเพื่อนๆ บรรยากาศกำลังดีนะคะไม่หนาวไม่ร้อน แต่ก็หนาวอยู่ค่ะแต่ก็ไม่ถึงกับ หนาวมากอะไรประมาณนั้นนะคะ ตอนนี้ก็ดอกไม้กำลังออกเยอะแยะเลยนะคะ ดูค่ะ ดูน้องเป็ดเข้ามาหา <laughs> ดูดอกไม้ค่ะพี่ๆเพื่อนๆหน้านี้ก็ ดอกไม้ก็ออกนะคะดอกพุทราเอ่ย นะคะที่ ขาวก็จะมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะคะ โอ้ย น่าสงสารจังเลย ดู เขาไม่กลัวค่ะเขาไม่ยืนรอ โอ้ย ว่าไงเธอ ว่าไงคะ มามามา มีขนมปังอยู่นะคะ ขนมปังยังไม่หมดนะคะ เขารอค่ะพวกน้องก็ลอยไปโน่นแล้วนะคะพี่ๆเพื่อนๆนี่เขาลอยไปเป็นแถวเลยค่ะ ดูค่ะ เยอะมากดำๆน่ะ ห่านนะคะ คลิปไหนไม่รู้พูดผิด พูด <laughs> ไปสวนสัตว์ก็เรียกนกกระจอกเทศว่าอะไรนะ ตัวอะไรอะ เรียกผิดค่ะ ก็เลย เอา ลบทิ้งไปคลิปนึงเพราะว่ามันพูดผิด โอ้ยหล่นแล้วไปแล้วค่ะไปแล้วไปแล้ว โอ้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  ห่านนะคะห่านก็จะมาแย่งเป็ด น้องเป็ดน้องเป็ด กินเร็วๆลูก ยังตัวเล็กอยู่ ดูเหมือนเขารอ อุ้ย เธอก็จะเอาเหรอกินได้เหรอเธอ แต่เขาบอกว่าห้ามให้เป็ดกิน จักรยานมาหลบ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  ไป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 หลบหลบเข้าทาง ฉันปิดรถก่อน ไปเลย เดี๋ยวรถมาเดี๋ยวเขาเอ็ดเอา มามามา กินอาหารนะคะ กินก่อนนกจะมาค่ะมาแล้วนกมาแล้ว นกเยอะจริงๆ บรรยากาศ อุดมสมบูรณ์นะคะพี่ๆเพื่อนๆ ดูค่ะ เยอะมาก เกาะกลาง ขาวนั่นคืออะไรนะคะ สงสัยไข่อะ สงสัยกบไข่ เขาขู่มีการมาขู่ด้วยนะคะทุกคน ตัวใหญ่มาขู่ค่ะฟ้อฟ้อฟ้อ หิวอะไรเนี่ยเธอ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวฉันจะให้เธอเอง ไม่ต้องเข้ามาใกล้ ไม่ต้องเข้ามาใกล้นะคะ อ้าวหลุด ฉันก็กลัวมือฉันเนาะ ฉันก็กลัวมือฉัน ฉันจะให้กับมือก็ กลัวเธองับมือฉัน เออลุกไปแล้วนะคะ น่ารัก ขนมปังดำนะคะ ทำไมอ่ะทำไมไม่ค่อยเห็นห่านกินนะคะทุกคนแต่ห่านกินอ่ะ ดูน้องเป็ดมา ตัวนี้ได้ชิ้นใหญ่ค่ะ <laughs> หงได้ชิ้นใหญ่นะคะพี่ๆเพื่อนๆ นี่น้องเป็ด บรรยากาศสวยงามนะคะ ดูเขาเล่นกันค่ะทุกคน น้องเป็ด มาลูก โอ้ไม่เคยเห็นห่านกินนะคะทุกคน ไม่เคยเห็นห่านเข้ามาใกล้ขนาดนี้ เขาไม่กลัวคนอ่ะน้องหง เป็ด <laughs> ไม่เคยเห็นน้อง นี่เขากินมาใกล้มากินงี้นะคะนี่อ้าวลูกอ่ะ ตัวนี้ก็มารอ สุดยอดอ่ะ ต้องใส่อาหารไม่มีมั้ง มันเยอะ มันเยอะเขาก็เอ้าจะมาตอดไอ้นี่ค่อยเด้อโทรศัพท์ค่อยเจ้านี่ก็ได้ โอ้มาสองตัวเหรออ่ะลูกอ่ะ นี่ตัวใหญ่นะคะ มัน โอ้เป็ดน้อย กับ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  กับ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  กับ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 โอ้ยไม่ทันนกลูก ไม่ทันนก รู้ไหมคะ <laughs> มีคนรักขนมปังด้วยค่ะเนี่ยข้างหลังสองตัวเนี่ยรักขนมปังค่ะทุกคน <laughs> น้องเขารักขนมปัง โอ้ยเขากินเก่งมากเดี๋ยวก่อนลูก โอ้ยเขากินเก่งมากตัวใหญ่ ไม่รู้ว่าลูกหรือว่าแม่นะคะ แต่ไม่เห็นลูกเขาแล้วนะคะ สงสัยเขาแยกกันละ โอ้ เยอะมากค่ะพี่ๆเพื่อนๆเห็นไหมคะ อ้าวอ้าวอ้าวมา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  นี่เป็ด น้อย หมดแล้วค่ะ จะกลับบ้านนะคะ นี่นะคะพี่ๆเพื่อนๆขนมปังไม่ได้เสียนะคะขนมปังดีนะคะ แต่ก็มีลมนะคะพี่ๆเพื่อนๆ โอ้เป็ดน้อย สงสารเป็ด เป็ดกินไม่ทันนกอะ โอ้ แอดนันขอจบคลิปก่อนนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ Thank you to everyone for watching my video. Please thank you so much. I don't have any more. It's finished. Thank you. See you next time. โอ้ดู ดูค่ะดูหงส์นอน สวัสดีค่ะ เพื่อนสวัสดีนะคะ